เอาขึ้นยัง มึงไปกินอะไรใครเข้ามา
ท่านก็เอาน้ำมนต์ให้ขวดนึงค่ะตอนนี้แหละสำคัญตรงนี้เลยค่ะ
ฮะ ให้ดื่มอะฮะ
ให้ดื่มเลยค่ะดื่มปุ๊บเท่านั้นเลยค่ะ
เอาลองเอาลอง
มันรู้สึกแบบทั้งแสบทั้งร้อนทั้งอะไรเนี่ยค่ะแล้วพอออกมามันจะมีเยื่อเยื่อเหมือนน้ำผึ้งค่ะออกมาด้วยทั้งที่กินหลายวันแล้วค่ะมันเป็นเยื่อเยื่อแล้วก็ปนเลือดออกมา
อืม อืม
อ่ะน้ำผึ้งนั้นแฟนก็ไปทิ้งแล้วนะลอยทิ้งเลยไม่กินละ
ทิ้งเลย แล้วแฟนคุณเจี๊ยบเป็นอะไรไหมครับกินด้วยกัน
ไม่ เขาไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เขากินคำนึงแต่เขาไม่ได้กินเยอะแต่เขาก็ไม่เป็นอะไรนะ
อืม
เขาไม่มีอาการเป็นอะไรเลยแต่เราเป็นคนเดียว
อืม ครับ
ก็คือเราอยากรู้ว่าพอมากินอีก
เป็นไงฮะ
เป็นอีกค่ะ
อ๋อแสดงว่าเขาสั่งมาจากน้ำผึ้งถ้ากินซ้ำเนี่ย
ใช่ออกแบบคันคันมากแล้วร้อนแสบตัวเต็มเลยค่ะพอดีเราได้น้ำมนต์หลวงพ่อไป
จะเกิดปัญหา
แล้วก็กินเลย
เออจิบดื่มที่บ้านเลย
จิบเลยค่ะมันก็เลยดีขึ้นอีกทีนี้เรารู้แล้วว่าเรากินน้ำผึ้งไม่ได้ละตอนนี้
อืม
คือกรณี
ทุกวันนี้ก็ไม่ได้กินน้ำผึ้งอ
ไม่กินเลยไม่กล้ากินเลยืค่ะ
ม